เอ๊ะมันวิ่งตามมาพี่ก็เลยข้ามถนนจากโรงแรมมันดารินข้ามไปฝั่งตลาดสามย่านอ่ะ
ไปกินโจ๊ก
โจ๊กสามย่าน
ตามมาอีก
ใช่
ข้ามถนนตุ๊ปตุ๊เปะตามมาอีกอ่ะพี่ก็ทำยังไงดีอ่ะเข้ามาหาประชิดตัวมันก็เลยจับไอ้เนี่ยทุ่มใส่มัน ยกด้วยความหนักมากอ่ะ ทุ่มใส่มันตุ้มน็อกเลยแขกเมามากเลยฮะคือไปเมาที่ไหนมาไม่รู้ก็เดินแถแถแถเข้ามามีโต๊ะหน้าข้างหน้าว่างก็เลยมานั่งโต๊ะหน้าเลย ก็มานั่งนั่งหน้าเลยนี่เมาจัดเลยนะแทนที่จะสั่งข้าวต้มบนโต๊ะนะก็เอาเท้าโทษนะคะนี่เป็นโต๊ะอาหารเท้ามาไว้อย่างเงี้ย
โอ้ย
ใส่หน้ามัมเลยมัมก็ร้องเพลงก็เจอเท้าเต็มหน้าเลยอย่างเงี้ย จนทั้งมันพูดว่า นักร้องไปวะ เป็นผู้ชายดีๆไม่ชอบ
โอ้ ตะโกนขึ้นมาเลยเหรอ
ตะโกนเลย
โอ้ยไม่ได้ไม่ได้
เป็นผู้ชายดีไม่ชอบ ก็อยากเป็นผู้หญิงอย่างเงี้ย ในขณะที่เท้าอยู่บนโต๊ะอย่างนี้ด้วยบนโต๊ะข้าวต้มอะฮะไม่มีข้าวต้มเลยมีแต่เท้ามัน ก็เลยหยุดหยุดอันนี้มัมทนไม่ได้แล้วฮะเพราะว่ามัมโดนแบบว่าลวนลามทาง
วาจา
ทางคำพูดได้ไหมคำพูดกับวาจา
ดูถูก
เหมือนกัน
โดนบูลลี่โดนบูลลี่
อันนี้ไม่ลวนลามใช่ครับ
บูลลี่
ไม่ได้ยอมไม่ได้ยอมไม่ได้ครับยอมไม่ได้
ก็ไม่ยอมสิก็เลยเสียบไม้ ที่ขาตั้งนะ แล้วก็เดินลงไปหามันเลย เอามือตบโต๊ะปึ้ง จะเอายังไงก็
เอ้ย อย่างนี้เลยเหรอตบโต๊ะนะ
มันลุกขึ้น
ต่อยเหรอ
ใส่พี่ก็
หลบ
นุ่งกระโปรงอย่างเงี้ย หลบ
พี่ก็หลบ
หลบหลบพี่
หลบยังไงนะ
ต่อยไม่โดนต่อยไม่โดนเราเพราะเมา
พี่หลบไง แล้วเสร็จแล้วแขกที่นั่งอยู่ทั้งหมดอ่ะก็ปรบมือ
เอา
พี่มัมสู้สู้คุณมัมสู้สู้
ไม่มีคนเชียร์
ทุกคนแบบ
นี่เขาหวังดีทั้งนั้นเลยนะ
เขาดีเขารัก
อ๋อเขารัก
ทุกคนเขาหวังดีเขาเชียร์มัม
ครับ
แล้วก็ขณะที่ พี่มัมสู้ๆมีคนวิ่งมาพวกหายไปอ้าวรปภ รปภของโรงแรมอ่ะวิ่งเข้ามาบอกไม่ต้องครับคุณมัมไม่ต้องคุณมัมเอาคุณพี่มัมออกไปเดี๋ยวผมจัดการเองอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมจัดการเอง ก็ลาก ไอ้ขี้มันออกไปข้างนอกแล้วก็พี่มัมถูกลากออกไปข้างนอกเหมือนกัน
ก็จะตามออกไปว่าสงบเสียอารมณ์
แล้วเสร็จแล้วให้ไปสงบเสียอารมณ์แล้วก็พี่ก็ลงไป ลงบันไดไปยืนหน้าโรงแรมมันก็ตามมาอีก
ไม่ยอมจบ
ไม่จบ
ชอบเปล่าเขาแอบชอบเปล่า
เดี๋ยวก่อนไม่เขาไม่ยอมจบแต่เรื่องนี้ใกล้จะจบหรือยัง
นิดนึงใกล้แล้วผมดูแล้วใกล้แล้ว
ขึ้นแล้ว
ใกล้เช้าแล้วแล้วพี่ก็เลยเอ๊ะมันวิ่งตามมาพี่ก็เลยข้ามถนนจากโรงแรมมันดารินข้ามไปฝั่งตลาดสามย่านอ่ะ
ไปกินโจ๊ก
โจ๊กสามย่านครับ
อร่อย
ต้มเลือดหมูใช่อร่อย
ตลาดสามย่าน
ตามมาอีก
ใช่
ข้ามถนนตุ๊ปตุ๊เปะตามมาอีกอ่ะพี่ก็ทำยังไงดีอ่ะพี่ก็ตอนนั้นฝั่งสามย่านกำลังทำถนนอ่ะ ทำถนนแล้วมันก็จะมีไอ้ไม้ปักอยู่บนปูนที่มีทาสีแดงขาวแดงขาวแดงขาวที่ตั้งกันรถตกถนนอะไรอย่างเงี้ยเข้ามาหาประชิดตัวมันก็เลยจับไอ้เนี้ยทุ่มใส่มัน ยกด้วยความหนักมากอ่ะ ทุ่มใส่มันตุ้มน็อกเลย
แล้วเหตุแล้วจบไงอ่ะ
พี่ก็เรียกตุ๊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 กมาพอดี
ไปเลย
ตุ๊กตุ๊กตุ๊กพี่ไปประตูน้ำเลยไปนั่งกินข้าวมันไก่
ต้มเลือดหมูไม่กินกินข้าวมันไก่ก็ได้
สวยซะด้วย
เอาแท่งปูนฟาดคนเมาเพราะโดนแซวเป็นของซุปตาคนไหน เฉลยครับมาเรื่องใคร เฮ้ย เฮ้ย
จริงๆด้วย เรื่องพี่มัมนะ เรื่องพี่มัมนะครับและเหตุการณ์เป็นเหมือนที่เล่ามาหมดเลยป่ะครับ
เหมือนหมดเลยค่ะ
โอ้
เพราะว่าแขกงี่เง่าอย่างนี้เราก็ไม่เอาไว้ฮะ
ครับผม
นี่เก็บเลย
จริงๆเพราะพี่มัมเนี่ย
ไม่ให้เกียรตินะยกขาขึ้นมาวาง
ใช่ไม่ให้เกียรติไม่ให้เกียรติ
ไม่เขาเป็นเหน็บชาอะไรป่ะครับก็ต้องมายืดขาเขออะไรอย่างงี้ป่ะ
ต้องมาชาเลยก็ตอนหน้ามัมหลัง
แต่เขาพูดจาไม่ดีด้วย
พูดจาน่าเกลียดบูลลี่ แล้วก็ คือวันนั้นน่ะเราก็ทุ่มไปด้วยไอ้นั่นน่ะไอ้ไม้ที่มีขาวแดงขาวแดง
มีตุ้ม
ปูนอยู่ข้างล่างที่มันตั้งไว้กั้นถนน
ไม้กั้นปูนนั่นแหละ
ใช่
นั่นแหละ
สลบเลยเหรอ
ยกไหวที่สุด
สลบเลยเพราะมันเมา
เมาอยู่แล้วพี่ยังไงโดนตุ้มเดี๋ยวก็เมาไปแล้ว
บุ้งน่ากลัวใช่
ไม่รู้ว่ามีชีวิตอยู่หรือเปล่าจ้าถ้ายังมีชีวิตอยู่ก็
ขอโทษนะกัน
ขอโทษแล้วกันค่ะ
ไม่เขาก็ไม่เมาแล้วล่ะเขาก็ไม่เมา
ค่ะแล้วหลังจากนั้นมัมก็จะโดนเจ้าของโรงแรมเรียกขึ้นไปพบ
ครับ
ว่ากล่าว
ตัวต่อตัวใช่ไหมฮะ
ว่า
ห้ามทะเลาะแขก
เราทำงานตรงนี้เรา ไม่มีสิทธิ์ที่จะ
งานบริการ
ใช่ค่ะ